สวัสดีจ้า ช่องนู๋เอ๋ Channel จ้า จะพาทุกคนมาป่นปลาดุกแซ่บๆ จ้าพี่น้อง ไปเริ่มกันเลย ตอนนี้ก็เอาน้ำใส่หม้อค้างไฟเด้อจ้า ต่อไปเอาปลาร้าใส่ จ้า ปลาร้าใส่ลงไปจ้า ใส่เกลือจ้า ต่อไปปิดฝารอให้ฮ้อนจ้า ค่อยใส่ปลาดุก ตอนนี้น้ำปลาร้าฮ้อนแล้วเด้อจ้า ใส่ปลาดุกลงไปจ้า ใส่ลงไปเลย แล้วก็ปิดฝารอให้สุกจ้า ตอนนี้ปลาดุกก็สุกแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปคีบใส่ถ้วยเลยจ้า แล้วก็ไปย่างพริกกระเทียมหอมจ้า คีบเลยจ้า นี่จ้า นี่จ้า เรียบร้อยจ้า เดี๋ยวไปย่างพริกเลยจ้า ตอนนี้เราก็มาจี่พริกกันจ้า เดี๋ยวจะใส่พริกเขียวกับพริกแดงผสมกันเด้อจ้า แล้วก็จี่กระเทียมหัวหอมจ้า จี่ให้หอมเลย มากลับด้านกันจ้า จ้ะ จี่อีกฝั่งหนึ่งให้แบบหอมก่อนจ้า มาเบิ่งอีกฝั่งเลยจ้า ว่าได้ยัง นี่ได้แล้ว นี่จ้าพี่น้อง ได้แล้วจ้า เดี๋ยวเราไปตำป่นกันเลยจ้า จ้า เนื้อปลาดุกเอแกะเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง ไปตำกันเด้อ ต่อไปสิใส่พริก นี่จ้า ใส่ลงไปเลยจ้า หอมกระเทียม นี่จ้ะ มาตำกันเลยจ้า นี่ก็ข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะพี่น้องเนาะ พริกเอาไปย่างหอมๆ ถ้าเราบ่ใส่หอมกระเทียมนี่มันสิบ่แซ่บเลยเดะจ้ะ มันจั่งใดมันขาดบ่ได้เลยอะจ้ะพี่น้อง เปลี่ยนมือก่อน ปวดมือ ป่นปลาน่ะ เอจะมักป่นปลาดุก เพราะว่ามันจั่งใดอะ มันนัว มันหอม มันมัน สิตำให้ละเอียด มักใส่พริกแดงกับพริกเขียวผสมกันจ้ะ มันบ่ค่อยเผ็ด คนอยู่บ้านก็มักกินจั่งซี้ ตำอีกจักหน่อยจะละเอียดเลย นี่จ้ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขวดพริกก่อน ก็จะใส่ปลาดุกลงไปทีนี้ จ้ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็มาตำให้มันเข้ากัน ทัพพีออกก่อน ตัวใหญ่คักจ้ะ ใส่แค่ตัวเดียวนะ ป่นปลาทูก็แซ่บคือกันเด้อจ้ะ ตำอีกสักนิดก็ได้แล้ว โอเค มาขวดเลยจ้า เดี๋ยวต่อไปจะใส่ผงชูรส ทัพพีออกก่อนจ้ะ นี่ใส่ลงไปเลย มาตำอีกสักรอบ ให้มันผงชูรสมันเข้ากับเนื้อปลาจ้ะ แล้วเราค่อยใส่น้ำที่เราต้มปลาร้าไว้ เราก็มาคน มันก็เข้ากันแล้ว โอเค มาขวดออกอีกรอบ นี่จ้า ต่อไปสิใส่น้ำปลาร้าที่เราต้มไว้เด้อจ้ะ เอจะบ่ใส่น้ำปลา เพราะว่าน้ำปลาร้าเอจะใส่เกลือลงไปแล้ว ปลาร้าเอก็ใส่หลายแล้วมันนัวแล้วพี่น้อง เราก็ใส่ตามปริมาณที่เราชอบเด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามาคนเบิ่งก่อนว่าพอยัง ถ้ายังบ่พอเราก็เติมอีก นี่จ้ะ แต่ผู้ใดมักแบบส่ำนี้ก็ได้เด้อจ้ะ เอจะเติมอีก เวลาเราใส่อะ เราก็คนเบิ่ง เรากะปริมาณเอาจ้ะ บ่ต้องใส่เทื่อเดียว นี่จ้ะ ส่ำนี้ก็โอเคละ ตักใส่ถ้วยกันเลยจ้า ตักใส่ถ้วยเลยจ้า นี่จ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พี่ นี่จ้ะ เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ป่นปลาดุก โอ้โห น้ำนัวๆ เลยจ้ะ มันๆ นัวๆ เป็นตาแซ่บคักจ้า สุดยอดความแซ่บนี่จ้ะพี่น้องเอ้ย ไปลวกผักกันเลยจ้า นี่จ้า ผักต้มจะมีประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำไปค้างไฟต้มเลยจ้า อันนี้น้ำร้อนแล้ว ใส่ลงไปจ้ะ ค่อยๆ ใส่ ใส่บักเขือลงไปก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่ามันสุกช้า นี่จ้ะ เดี๋ยวรอบักเขือแบบใกล้จะสุกแล้วเราค่อยใส่ผักชนิดอื่น ตอนนี้บักเขือใกล้จะสุกแล้วจ้า เรามาใส่ผักชนิดอื่นลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปเลย มีควันด้วยจ้ะ เอเติมไฟอีก ต้มไปจนไฟดับค่ะ จ้า ต่อไปเราปิดฝารอให้ผักสุกจ้า เปิดฝาเบิ่งเลยจ้าว่าสุกยัง เดี๋ยวมาคนเลยจ้ะ เปลี่ยนฝั่งก่อนจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แต่บักเขือน่ะมันสุกแล้วจ้ะ ถ้ารอบแรก นี่จ้ะ สุกเบิดแล้ว เดี๋ยวเราไปคีบใส่จานเลยจ้า คีบใส่ถาดใหญ่ๆ เลยจ้ะ เอมักต้มแบบว่าแบบเปื่อยๆ มันจะแซ่บ คีบลงจ้า เขาเอิ้นอิหยังก็ผักอันนี้ ผักป้องแป้งบ่ ที่ว่ามันแซ่บดี นี่จ้า ใส่ไปเลยจ้า ผักต้มแซ่บๆ เลยจ้ะพี่น้อง กระเจี๊ยบเนี่ยของแซ่บเลย เรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ผักต้ม ผักต้มเปื่อยๆ จ้ะ โอ้ย เอาไปกินกับไอ้ป่นเนาะ แซ่บอย่างแฮงเลยจ้ะ ท้ายคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้แหน่เด้อจ้า